สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกับเซลล์พาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่นเคยค่ะ เซลล์พาอยู่ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราค่ะ วันนี้พาจะมารีวิวลูกค้าที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มาทำการซื้อรถกับเรา ก่อนอื่นพาขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำชื่อนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อโป่งอะนะครับ
พี่โป่งนะคะ
ครับ
พี่โป่งมาจากไหนคะ
กรุงเทพครับ
แถวไหนคะพี่
อ๋อถนนกัลปพฤกษ์ครับ
กาลปะพฤกษ์พี่โป่งรู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนคะ
YouTube ครับ
YouTube พี่มาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครับ ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอคะพี่ โอ้แล้วอะไรทำให้พี่ตัดสินใจซื้อรถกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราคะพี่
คือเปิดดูใน YouTube ปุ๊บก็เลยแวะเลยพอแวะปุ๊บได้คุยกับเซลล์แล้วมีความเป็นกันเองแล้วก็ให้ความกระจ่างแล้วก็ตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลยไม่ต้องเรื่องมากเลย
บรรยากาศโดยรวมในสายตาพี่โป่ง มีตรงไหนที่ศูนย์รถยนต์ของเราต้องปรับปรุงแก้ไขมีไหมคะ พี่พูดได้เลยจ้ะพี่
ก็ไม่ต้องมีอะไรที่ปรับปรุงแต่ในร้านมันเท่นะผมว่ามันแปลกเลยอะว่าเหมือนคาเฟ่เลยนะไม่เหมือนร้านรถเลยอะผมก็งงว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอก็เออเท่เท่
ดีไหมคะ
ชอบเลยแหละ
ชอบใช่ไหมคะ แล้วเป็นไงบ้างคะเซลล์บริการดีไหมคะ มีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะ พูดได้เลยค่ะพี่
ก็ไม่ยังไม่เจออะไรที่จะต้องปรับปรุงนะแต่ให้ความเป็นกันเองกับผมมากเลยแล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยลงตัวเลยเข้าใจง่ายแล้วสบายใจแล้วก็จบแล้วไม่ต้องอะไรมากมายเลยถ้าสบายใจทุกอย่างจบเลยนะ
ใช่ไหมคะพี่ค่ะ
ครับ
สุดท้ายค่ะพามีแบบประเมินว่านะคะ เซลล์จ๋าจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นะคะ ผ่านในสายตาพี่โป่งหรือไม่ พาจะนับหนึ่งถึงสามนะคะ ถ้าผ่านในสายตาพี่โป่ง ให้พี่โป่งยกนิ้วให้ แล้วบอกว่าเซลล์จ๋าสุดยอด แต่ถ้ายังไม่ผ่านในสายตาพี่บริการไม่ดีนู่นนี่นั่น พี่ก็นั่งเฉยๆข้างๆผ่านได้เลยนะคะพี่ เอาละค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเซลล์จ๋าจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นะคะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ
โอเคครับผมชอบครับสบายใจครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่โป่งพาขออนุญาตเป็นตัวแทนของโตออโต้คาร์นะคะอวยพรให้พี่โป่งที่มาซื้อรถกับเราวันนี้นะคะ
ครับ
มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ พี่ขับขี่ปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ พี่เงินทองไหลมาเทมานะพี่หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ พี่ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับลูกค้ารายต่อไปน่าจะเป็นลูกชายผมนั่นแหละ
ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ